สวัสดีครับเราอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับป่าปูนไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับพาทุกท่านมาดูป่าปูนกันเนาะ เห็นดงปลือธรรมชาติที่ อยู่ในเมืองกรุงแต่ก็ยังเป็น พื้นที่สวนอยู่ ก็อีกไม่นานก็คงได้พัฒนาไปเรื่อยนะครับอย่าก่อนที่เราจะไปชม ธรรมชาติโดยเฉพาะ อะไรเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับทุกท่านครับที่ไม่ได้เจอกันนานก็ได้มาเจอกันที่ท่านเห็นนี่คือต้นมะม่วงก็ออกดอกแล้วก็ถือว่าเป็นเดือนสิบสอง อีกไม่กี่วันก็ลอยกระทงแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ สังคมไทยมาช้านาน ก็โดยเฉพาะมาตั้งแต่สุโขทัยแล้วเรื่องลอยกระทงเนาะมะม่วงก็ออกดอกก็ถือว่าลมลมหนาวก็โชยมาแล้วก็ถือว่า เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราเข้าเดือนสิบสองต่อไปก็จะเข้าเดือนหนึ่งเข้าฤดูหนาวอยู่แต่ปีนี้ก็มาเป็นช่วงๆเนาะแต่หน้าฝนก็ ถือว่าเอลนีโญก็มีผล กระทบ ในประเทศของเราพอสมควรเนาะต่อไปก็อีกเดือนสองเดือนข้างหน้าก็ไม่รู้ว่า ความแห้งแล้งจะเป็นยังไง ก็ภาวนาขอให้อย่ารุนแรงก็แล้วกันนะครับ อ่ะไปชมกันเลยครับจะพาท่านไปมุด ป่ากล้วยดงกล้วยกันเนาะ มาดูดงดงกล้วยกันนะครับ เมื่อกี้เห็นต้นมะม่วงออกดอกแล้วเรามาดูดงมาดูดงกล้วยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้เพราะว่าเราไม่ได้ เดินมาชมนานละมาดูนานละมาดูดงกล้วยกันว่า ดงกล้วยของเรา เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เนาะ ดงกล้วยดงกล้วย ก็ อากาศจะแห้งๆหน่อยเพราะเราไม่ได้รดน้ำเนาะ ไม่ได้รดน้ำก็ จะดูแบบอันนี้หน่อยก็ถือว่า เอาท่านมามาเลาะดูก่อนหน่อยว่า กล้วยออกหวีออกเครือเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ การเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้าง ในช่วงที่จะเข้าหน้าหนาวฤดูแล้งอีกไม่กี่เดือนเนาะ ก็ต้นกล้วยน้ำว้ามะริอองของเรา ก็ให้ลูกให้เครือให้หวี เป็นอย่างไรบ้างมาดู นี่ก็เป็น สภาพของดงกล้วยเนาะตอนนี้ให้ทุกท่านได้ชมได้ดูไปด้วยกัน ดงกล้วยในมุมสูงๆครับต้นกล้วยตอนนี้ปลูกใกล้กันก็เลยทำให้ กล้วยของเราสูงหน่อย กระรอกกระแตก็มากิน กล้วยก็ถือว่าเป็นอาหารอันโอชะของ น้องกระรอกกระแตเนาะ นี่ก็ เราท่านมุดหน่อยในช่วง สี่ห้าโมงเย็นนี่ก็อาจจะมืดๆหน่อยเนาะ ให้ชมไปด้วยกันครับธรรมชาติในป่าปูนดงกล้วยนี่ก็กล้วย น้ำว้าเนาะก็ออกเครือ สวยอยู่แต่ก็เป็นธรรมชาติ ไม่ได้มีการใส่ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอะไรมากมาย ก็เป็นธรรมชาติใช้อาจจะใช้เศษฟางเศษใบไม้บ้างนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นมะเฟือง มะเฟืองนะครับมะ มะเฟืองมะเฟืองก็ ให้ทุกท่านเห็นลูกมะเฟืองเป็นยังไงนะฮะนี่มะเฟืองอันนี้ก็ลอกกระแต เขากินไปเนาะ นี่แหละครับ เป็น เป็นมะเฟือง มะเฟืองมะเฟือง นะครับจะเป็นรูปอย่างนี้แหละครับมะเฟือง ก็ถือว่าเป็น ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่หากินยากแล้วครับเพราะว่าเป็น คนรุ่นเด็กรุ่นใหม่ก็ก็ก็กินไม่ค่อยเป็นแล้วเนาะ กินไม่ค่อยเป็นแล้วแต่ว่า ถ้ารุ่นเก่าๆเขาจะกินเป็นหน่อย ถือว่ามะเฟืองที่นี่ก็ออก ให้ลูกเยอะพอสมควร นี่ครับลูกมะเฟือง นี่ครับลูกมะเฟือง ดกนะครับลูกมะเฟืองดูดูนะครับลูกมะเฟือง นี่แหละครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกด้วยทยอยออกไปดอกด้วยนี้ถ้าเราไปจิ้มกับพริกเกลืออร่อยมากนะครับ เนี่ยก็ถือว่า พาทุกท่านดู ผลไม้ที่อยู่ในสวนที่ยังพอมีอยู่นอกจากกล้วยก็มีต้นมะเฟืองนะครับ ต้นมะเฟือง อ่าลูกสวยนะครับ มะเฟืองมะเฟือง นี่แหละครับ ให้ทุกท่าน ชมไปด้วยกัน กับบรรยากาศในช่วงเย็นๆเนาะป่าปูนที่ยังพอเหลือ ให้เราให้เห็นอยู่ว่า มะเฟืองเป็นยังไงบ้างเป็นลูกยังไงบ้างบางทีเด็กรุ่นใหม่ก็ ก็ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นต้น ชมพู่ที่ยังไม่ได้ให้ลูกเนาะก็ ถือว่าโต โต มากเลยแหละ ก็รอดูต่อไป รอดูต่อไปชมพู่ลูกใหญ่ชมพู่ไต้หวันเนาะ มาดูกันในด้านนี้นะครับ นี่ก็เป็นมะละกอ มะละกอก็ออกลูกอยู่ เนี่ยก็ถือว่ามะละกอก็ออกต้นเล็กๆแต่ว่าออกลูกเป็นที่แตกมาจากต้นใหญ่นี่ก็เป็นผักชยาหรือผักผงชูรสนะครับต้นโต สูงมาก ถ้ามีการตัดอะไรก็จะทำให้การแตกยอดแตกอะไรก็ จะโตดีดีผงชูรสก็มีถือว่าเป็น ผักพืชผล อยู่ในที่เดียวกันเนาะเป็น เป็นเป็น สวนครัว ที่มีความหลากหลาย มีโดยเฉพาะ ผักชูรสหรือผักชยาหรือผักคะน้าเม็กซิกันเนาะชื่อมีมากมายเนาะ ตอนนี้ลมก็มาแล้วครับลมเย็นๆโชยลมเย็นพัดเย็นๆก็ ถือว่า ฤดูหนาวก็กลางคืนก็ในในกรุงเทพโดยเฉพาะก็มีความรู้สึกว่าหนาว ภายในอาทิตย์นี้แต่ว่าอาจจะคลายความหนาวลงบ้างแต่ว่าก็รู้สึกว่าหนาวอยู่ก็แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องตื่นเช้ามาก็ต้อง ผิงไฟในในในบางพื้นที่เนาะ แต่ว่า ในกรุงเทพก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็พอรับรู้สึกว่าหนาวอยู่ นี่ท่านเห็นก็คือกล้วยน้ำว้า หวีใหญ่ๆเลยทีเดียวเครือใหญ่ๆเนาะให้ทุกท่านชมไปด้วยกันนะครับธรรมชาติในยามเย็นๆป่าปูนที่ยังพอหลงเหลืออยู่ ใน ช่วงนี้ก็เลยเก็บมาฝากหน่อยเพราะว่า เข้าเดือนสิบสองแล้วอีกไม่กี่วันก็ลอยกระทงเนาะก็เลยอยากเอามาเล่าสู่กันฟังผ่านภาพ ผ่าน เรื่องราวด้วยธรรมชาติที่ยังหลงเหลืออยู่นี่แหละครับเลยเอามาให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับธรรมชาติในป่าปูน ที่เรา อยากเห็นอยากเจอนี่แหละครับก็เลยเก็บมาฝากทุกท่านเนาะ นี่แหละครับ โดยเฉพาะกล้วยโดยเฉพาะ อ ออกเครือออกหวีโตสวยงามลูกก็สวยงามนี่แหละครับ นะครับก็เลย เอามา ให้ท่านได้ชมแล้วพระอาทิตย์ในตอนเย็นก็ใกล้จะ ตกแล้ว ก็ใกล้จะคล้อยลง ตามแสงแล้วเนาะ สวยมากครับบรรยากาศธรรมชาติในช่วงค่ำๆเนาะ นะครับให้ทุกท่านเลาะในช่วงเย็นๆไปดูไปด้วยกันก่อนครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างโอ้ ต้นชมพู่ก็ โตไวมากหลังจากที่ไม่มีต้นกล้วยปกคลุมเนาะก็ถือว่าดีดไวมากแต่ว่า มีแมลงกินใบของเขาเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ ก็ทำให้ เขาใบกัดเป็นรูบ้างเนาะก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ ใบของชมพู่พันธุ์ไต้หวันลูกใหญ่นะครับพันธุ์เนี้ย ลูกลูก ให้ท่านชมไปพร้อมๆกันในช่วงเย็นๆนี่แหละครับบรรยากาศในช่วงเย็นๆ บรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับสำหรับ บรรยากาศในนี้ก็เป็นกล้วยที่ปลูกใหม่นะครับเป็นกล้วยที่ ที่มีการปลูกใหม่เนาะ ธรรมชาติท้องฟ้าสีครามในช่วงเย็นๆสวยงามมากครับ สวยงามสวยงาม ไปเก็บมาฝากเนาะบรรยากาศ ใน ช่วง เย็นๆนี้ก็น่าจะพอสมควรแก่เวลาแล้วเนาะขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ของเราด้วยนะครับพาทุก พาท่านเลาะสวน กล้วยสวนไม้ผลแล้วก็ ผักสวนครัวให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมไปด้วยกันเนาะ นี่แหละครับก็ขอสมควรแก่เวลานะครับขอจบลงไว้เป็นเท่านี้ก่อนนะครับปูนปูนสวัสดีครับ จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผู้เสร็จ Homdin Channel ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม ด้วยดีเสมอมานะครับปูนปูน